สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นะครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ราคาที่ หกสิบสองบาทยี่สิบสตางค์นะครับวันนี้ปรับตัวลดลงไปอีกที่ หกสิบ สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่บาทหกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับลดลงไปที่ เก้าสิบหก สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ หกสิบหกบาทห้าสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับตัวลดลงไปมากหน่อยที่ หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ราคาที่ สี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้เริ่มปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ยี่สิบ สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทสามสิบห้า สตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สิบเอ็ด สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมงราคากลางก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ห้าสิบ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนราคาก็จะอยู่ที่ สามสิบ บาทนั่นเองครับปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมา สี่สิบห้า สตางค์นั่นเองและสุดท้ายก็คือยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำราคาก็จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สิบ สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าทิศทางราคาจะผันผวนขึ้นลงอย่างไรเราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ